IBF พาชิมอร่อยชัวร์วันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่ร้าน Spring Cup Cafe พระราม 2 ค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีอาหารอร่อยอร่อยๆพร้อมเสิร์ฟไว้บริการลูกค้าแล้วกัตโตสปอร์ตคลับก็เป็นอีกหนึ่งบริการของทางร้านสำหรับคนที่รักสุขภาพโดยเฉพาะ เนื่องจากมีบริการครบครัน ทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำรวมทั้งสนามฟุตซอล ให้หนุ่มๆได้ออกกำลังกายเรียกเหงื่อกันด้วยละค่ะ
นี่ปองตอนนี้เรามายืนอยู่ที่สนามฟุตซอล ซึ่งอยู่ติดกับ Spring Cup Cafe เลยพระรามสองด้วย
ฮะ
ทำไมอะไร
ฟุตฟุตฟุตบอลแล้วมันต่างยังไงกับฟุตซอลยังไงไม่เข้าใจ
ทำไมต้องสวยอย่างเดียวด้วยไม่เข้าใจเลย
อ้าว
ฟังเลยนะ ฟุตบอลกับฟุตซอลเนี่ยมันต่างกัน ฟุตบอลเนี่ยจะมีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยทีมละ 11 คน แต่ฟุตซอลเนี่ยทีมละ 5 คน แล้วสนามฟุตบอลเนี่ยก็ใหญ่กว่ามันเป็นสนามหญ้า แต่ฟุตซอลเนี่ยเป็นสนามแบบพื้นเรียบ
แค่เนี้ย
เข้าใจไหม ก็ใช่ไง
อ๋อ
ทำไม
จริงๆนะจะบอกให้จะฟุตซอลหรือว่าฟุตบอล
อืม
มันก็เล่นเพื่อสุขภาพทั้งนั้นอยู่ดีอะ
ถูกต้องค่ะ
เอามันก็ได้เพื่อสุขภาพอยู่ดีมันแตกต่างกันตรงไหนอะไม่เข้าใจเลยอู้หิวไปหาพี่สมาดีกว่า
อ่ะ เดี๋ยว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 สิอ่ะไปด้วย
เมนูสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมกับที่ร้าน Spring Cup Cafe นะคะ ซึ่งเมนูสุดท้ายวันนี้ปองมาเป็นลูกมือ นี่ไหมคะ ไม่ได้ทำเองนะ แต่จะให้พี่สมาทำนะคะ พี่สมาเราอยู่กันวันที่
ค่ะ
4 แล้ว
สุดท้ายแล้ว
นะคะวันสุดท้ายแล้วกับเมนูวันนี้คือเมนูอะไรคะ
เป็น white sauce สปาเกตตี้นะคะ เราใส่แฮมไก่ด้วย
แค่ชื่อก็น่าทานแล้วนะคะ
ค่ะ
นี้บอกส่วนผสมกับคุณผู้ชมนิดนึงมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
หอมใหญ่หั่นลูกเต๋า เนยครึ่งช้อนโต๊ะ นมสด 1 ถ้วย เกลือเล็กน้อยและออริกาโน่ค่ะ
ทีนี้นะคะเราจะมาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า ไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะหิวมากเลยค่ะ
โอเค ค่ะ
วันนี้อ่ะ
ได้รอแป๊บหนึ่ง
ส่งมอบนะคะ อาวุธต่อไปนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มกันที่เปิดไฟก่อน
เตรียมกระทะเช่นเคย
นี่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไฟแรงมากไหมคะ
กลางๆค่ะ
เอากลางๆเนาะ
ค่ะ แล้วก็เริ่ม
เริ่มจาก
ละลายเนยก่อน
เนยนะคะ เอาเนยใส่ลงไปก่อนนะคุณผู้ชมเนาะใส่หมดเลยอะคะ
ค่ะ หมดเลยค่ะ
นี่มันจะเลี่ยนมากไหมคะ หรือว่าปกติแล้วมันก็มีเครื่องอย่างอื่นมาดับ
ก็มีเครื่องอย่างอื่นดับ
อืมค่ะ
แต่ว่าเป็นธรรมดาเนอะถ้าคนไม่คุ้นกับอาหารสไตล์นี้ก็อาจจะเลี่ยน
ใช่
ยิ่งคนไทยนี่จะเติมจะปรุง
แต่หนูเป็นคนอิตาเลียนนะ
<laughs> งั้นห้ามเลี่ยนนะ
ห้ามเลี่ยนห้ามเลี่ยน
ยิ่งฉันเนี่ย อ่าโอเคก็เดี๋ยว
ค่ะ
ต่อด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ
หอมหัวใหญ่
ตัวนี้ก็ซอยเล็กชิ้นเล็กๆหน่อยใส่หมดเลยละกัน
ค่ะ หมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็คลุกให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ตัวนี้ผัดให้ใสนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็หอมแล้วอะ
แล้วก็ อ่ะระหว่างผัดเราหั่นตัวนี้รอก่อนละกัน
ค่ะ อันนี้คือตั้งทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหั่นนี่นะคะ เป็นอะไรเอ่ย
หั่นแฮมไก่ค่ะ
แฮมไก่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาหั่นแฮมไก่กันนะคะ แฮมไก่ที่บ้านนี้ก็มาจาก IBS อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวคุณปอมช่วย ผัดนิดนึงนะคะระวังไหม
อุ้ยไม่ใช่แม่สีเรือนด้วยนะเนี่ย แต่ทำได้นี่ค่ะอันนี้เป็นแฮมไก่นะคะ ก็จะหั่นออกเป็นชิ้นๆเนาะนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำอาหาร
ค่ะ อ่าได้ลงมือด้วยนะวันนี้
ใช่
ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กใหญ่แล้วแต่เลยตัวแฮม
ค่ะ สำหรับแฮมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่าตอนนี้ใส่เลย
แล้วยังไงเอ่ย
หอมสุกแล้ว
ใส่ลงมาเลยแล้วก็คนใช่ไหมคะ
แล้วก็ใส่แฮมต่อค่ะ ผัดเหมือนเดิม
ผัดเหมือนเดิมเลยอุ้ยดูไม่ยากค่ะ นี่ปองไม่เคยเข้าครัวเลยนะ
เมนูนี้ง่ายมาก
ง่ายมาก คือถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปเถอะอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะอ่ะแล้วต่อนิดนึงแล้วเราก็ใส่แป้งในแป้งสาลีนะคะ
อ่ะให้ส่งต่อดีกว่าเนาะค่ะ แป้งสาล
ตัวนี้เพื่อที่จะให้ทำให้ตัว
ี
เอ่อ เดี๋ยวน้ำซอสมันจะข้นเพราะตัวนี้แหละ
อ๋อ
อืม
แต่ตรงใส่ไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเยอะค่ะ ประมาณประมาณช้อนโต๊ะละกัน
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ผัดแล้วข้นแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ใส่นม
ใส่นมลงไปเป็นอันดับต่อไปเนาะ
ค่ะ ไม่ได้ใส่หมดนี่นะคะ ก็กะเอา
อ้าว
โอ้โห
ค่ะ อ๋อ
แล้วผัดสักพักหนึ่งให้มันข้นนะคะ
สีน่าทานมากเลยอะตอนนี้
อืม เด็กๆจะชอบค่ะ
อื
เมนูนี้กินง่ายๆ
ม
ไม่เผ็ด
เป็นเมนูเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะ
ค่ะ
มีทั้งนมนะคะ แล้วก็มีใช่หอมใหญ
หอมใหญ่ หอม่ใหญ่นี่ก็ถ้าสาวๆก็ดับเขาเรียกว่าอะไรนะลดคอเลสเตอรอลได้
อืม
อันนี้เราก็ปรุงด้วยเกลือนิดนึง
ค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้น
ถึงคิวของเส้นแล้วค่ะ ที่เรารอคอยใส่อันดับสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ปกติเคยมีใครเอาเส้นใส่ลงไปก่อนไหม
ก็ก่อนก็ได้นะ
แล้วค่อยตามด้วยอะไรอย่างงี้ จริงๆมันได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ได้ได้ได้ค่ะ แต่ว่าใส่ที่หลังดีที่สุด
อืม
จริงๆมันก็สุกแล้วแหละ
จะดีที่สุดเพราะว่าเส้นมันลวกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ข้นแล้ว ใช่ค่ะ
เนาะน่าทานมากเลย
จริงๆ ถ้าใครชอบน้ำขลุกขลิกแบบไม่เหนียวมากก็เติมนมเยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ นี่
อืมอันนี้ก็จะข้นๆหน่อย
ตอนนี้ก็คือเราปิดไฟเลยใช่ไหมคะ
ใช่ปิดแล้วนะคะ
โอเค
แล้วก็จัดใส่จานได้เลย
เรียบร้อยแล้วมาถึงมุมนี้แล้ว
เอามุมไหนดี
ช่วยค่ะ
ค่ะ
เอาทางไหน
ตัวนี้ขั้นตอนนี้จะใส่ออริกาโนลงไปเลยก็ได้ หรือว่าจะใส่โรยทีหลังก็ได้
ค่ะ อืม ปกติลูกค้าชอบแบบไหนคะ ชอบแบบไหน
มาหลายแบบค่ะ บางคนเขาจะบอกว่าขอน้ำขลุกขลิก หรือบางคนก็เยิ้มๆเลยขอเยิ้มๆแล้วแต่
คลุกคลิก อืมคลุกคลิกก็คือประมาณนี้
ค่ะ อันนี้อันนี้จะจะข้นหน่อย
อ๋อ อันนี้เรียกว่าข้นไปนะคะ แต่ก็หน้าตาก็น่าทานอยู่ดีอะ
อืมค่ะ แล้วเราก็โรยตัวออริกาโน
ตรงนี้จะหอมเครื่องเทศหน่อย
ค่ะ จริงๆ ทีเด็ดเลยปองว่าอยู่ที่แฮมเนาะ
อืม
ถ้าเกิดว่าแฮมรสชาติเพี้ยนไปเนี่ยทุกอย่างก็เพี้ยนหมดใช่ไหมคะ แล้วก็รวมไปถึงน้ำซอสด้วย
ใช่ ค่ะ
ถูกไหมคะ วิธีการทำดูไม่ยากเลยอะนี่ค่ะคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของอะไรเอ่ย
อันนี้ white sauce สปาเกตตี้แฮมไก่ค่ะ
สปาเกตตี้ไว้นะคะโหน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเมนูสุดท้ายของเราวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็ได้ครบทั้ง 4 เมนูอยู่บนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเมนู
อันนี้ยำวุ้นเส้นรวมมิตรค่ะ
ยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะถัดมาอันนี้เป็นข้าวผัดต้มยำรวมมิตรนะคะส่วนอันนี้ค่ะเป็นพะแนงไส้กรอกค่ะ
ถูก พะแนงไส้กรอก
แล้วก็ปิดท้ายเพิ่งจะออกมาจากเตาสดๆร้อนๆวันนี้นะคะ
ใช
กั่บเมนูสปาเกตตี้ white sauce แฮมนั่นเองนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่ฝีมือเราเลย
ค่ะ
เป็นฝีมือของพี่สาวคนสวยคนนี้
ไม่ไม่ แล้วก็ยืนดูไงให้กำลังใจพี่สมาถูก
ช่วย
ใช่
ไหม
ด้วยนะเมื่อกี้ทั้งสองคนเลย
ช่วยอะไรคะ
ใช่
ช่วยช่วย
ช่วยประกอบปรุง
ช่วยประกอบนิด
ช่วยเป็นกำลังใจ
อาหาร
นึง
นิดเดียวนะ
ช่วยให้พี่สมาเวลาน้ำมันกระเด็นใส่ก็ออกมารอข้างนอก
มีส่วนร่วมนิดเดียว ดูเป็นกำลังใจดีมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ
ใช่จะบอกว่าที่นี่นอกจากจะมีอาหารคาวให้เราได้ทานอร่อยๆติดใจแบบนี้แล้ว ยังไม่พอค่ะปองของหวานก็ได้คำมาว่าอร่อยไม่แพ้กันด้วย
ค่ะ อ่า ได้ข่าวว่าที่นี่มีของห่วานด้วยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะก็เป็นเค้ก homemade นะคะ
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
วันนี้ที่มี
ค่ะ
ค่ะ
โชว์อยู่ก็จะเป็นเค้กส้มแมนดารินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
double chocolate cake
อืม
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ แล้วก็จะมีอื่นอีก
เยอะแยะ
เยอะแยะเลย
อืม
มากมายเลย
อัน
ใช่
นะคะ
นี้คือมีหมุนเวียนไปหรือเปล่าหรือว่ามีแบบนี้ทุกวัน
หมุนเวียนแต่ละวันค่ะ อาจจะไม่ซ้ำอาจจะมีวันนี้มีวัน
อ๋อ
อืม
นี้ไม่มีแล้วแต่
ค่ะ ทีนี้
ค่ะ
อืม
เรากลับมาพูดถึงเมนูทั้ง 4 อย่างตรงหน้า คือดิฉันให้ความสนใจมาก
จ้า รู้สึกว่าเธอจะพูดบ่อยเหลือเกิน
ใช่ คือปองอึ้งอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเมนูทั้ง 4 อย่างที่วันนี้เห็นเนี่ยทำได้ไม่ยากเลยซึ่งเราก็ได้เห็นฝีมือพี่สมากันไปแล้วนะคะ
ใช่
สิ่งสำคัญก็คือการเลือกวัตถุดิบให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ง่ายต่อการปรุงนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ อย่าลืมเลยนะคะ นึกถึงอาหารต้องนึกถึง IBF ฮาลาลฟู้ดฮาลาลแน่ อร่อยจริง
ใช่แล้วค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะปิดท้ายก่อนจากการให้พี่สมาฝากร้านกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ Spring Cup Cafe นะคะเราตั้งอยู่ในกัสโต้สปอร์ตคลับนะคะซึ่งที่นี่ก็จะแวดล้อมด้วยบรรยากาศดีๆแหละแล้ว
ค่ะ
ใช
ก็จะมี่ เอ่อกีฬาหลากหลายนะคะฟุตซอลเทนนิสเอ่อ
ค่ะ
อืม
สระว่ายน้ำ
อ่
ค่ะ
ฟิตเนส
า
ฟิตเนสด้วย
นะคะเยอะแยะเลยก็จะตั้งใช่
คือมีทุกอย่าง
หิวก็มาทานกันซะ
ค่ะ เอ่อออกกำลังกายด้วยแล้วก็มาทานต่อนะคะเราตั้งอยู่
ใช่ไหมะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ในหมู่บ้านงามเจริญ5นะคะ
ค่ะ
เอ่ออยู่ช่วงถนนอนามัยงามเจริญโซนนี้เรียกว่าท่าข้ามพระรามสอง
ค่ะ
ท่าข้าม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
พระรามสอง
มาไม่ยากด้วยนะคะ เอาขอหมายเลขโทรศัพท์ร้านด้วยค่ะ
ค่ะ
02 ค่ะ 405 7088ถึง 9
ค่ะ
อ่า ใครที่จดไม่ทันไม่เป็นไร เรามีขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วอืม
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอบคุณพี่สมาไหมก็ที่อุตส่าห์มาอยู่กับเราสองคนสี่วัน
ค่ะ สี่วันสี่เมนูทีเดียวเนาะ
ถามว่าช่วยอะไรได้ไหม
ไม่ได้เลย
อ่ะเอาล่ะเดี๋ยวขอบคุณพี่สมาดีกว่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นึงค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันที่สตูค่ะ